พามาดูเด็กๆหลานๆเล่นน้ำกันจ้า ถึงที่หมายกันแล้วนะคะทุกคน
ก็จะ
มีคามิน ลามี่ ลาล่าม แล้วก็น้องใบนี่นะคะที่มาเล่นกันวันนี้หลานๆบางคนก็ไม่ว่าง
เพราะ
วันนี้ก็เลยมากันแค่สี่หน่อค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมมาก ด้วยความที่ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือหยุดไปแล้วค่ะทุกคน และแม่เงาก็ตามมาแล้วค่ะกับพี่เพชรอุมานะคะ
มาเล่นน้ำค่ะ
ค่ะ ใบนี่หอมไปหนึ่งฟอดค่ะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำต่อว่าใบนี่ชอบดำน้ำมาก
จะบอก
คือดำทีตกใจทีต้องคอยดูเลยนะคะคาดสายตาไม่ได้เด็กๆเล่นน้ำกันฉ่ำปอดมากอะแก
ได้
จากนั้นก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ
แต่
กล้องของพี่เพชรอุมาตกน้ำค่ะทุกคน แล้วก็คือเข้าน้ำเข้าเครื่องเลยจากนั้นเราก็ไปดูเด็ก
ค่ะ
ๆ เล่นกันต่อนะคะจิมินไม่ได้ลงไปเล่นนะคะ เพราะว่าจิมินเป็นปจดแล้วเดี๋ยวไปฟังว่าจิมีพูดว่าอะไร
แล้ว
ใส่แว่นอะไรนะแว่นกันน้ำ
แล้วคิดว่าเป็นเครื่องออกซิเจนนะ
แล้วก็ลืมไปไงว่าแบบเราต้องหายใจก็มุดลงไปปุ๊บไอ้เหี้ยไม่ได้หายใจปุ๊บกินน้ำไปหนึ่งอึกเฉยเลยอ่ะ
แล้วก็ฉี่เด็ก
เอ้ย
พอเด็กๆเล่นเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเติมพลัง แล้วมีเล่นจนเบื่อก็เลยมาทำกับข้าวให้คนทุกคนกิน เสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ